วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรม เป็นวัดสร้างขึ้นใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตั้งอยู่บนถนนสายแพร่ลำปาง ช่วงอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่มีจุดเด่นคือเป็นวัดที่รวบรวมศิลปกรรมล้านนาประยุกต์ ที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งภาพจิตรกรรมบนฝาผนังระเบียงคอตเป็นเรื่องราว ของชาติก่อพื้นบ้านและภาพพุทธประวัติในบริเวณวัดมีเจดีย์ทรงล้านนากว่า สามสิบ องค์ ด้านหน้าบันไดทางขึ้นทิศตะวันออกมีรูปปั้นสิงห์ขนาดใหญ่ มีอาคารพิพิธภัณฑ์ไม้สักทรงล้านนา ที่เก็บรวบรวมเรื่องราวของล้านนาและเมืองแพร่ จัดแสดงเครื่องใช้อาวุธของนักรบโบราณ รวมทั้งภาพถ่ายของเจ้านายฝ่ายเหนือและภาพเหตุการณ์ต่างๆในล้านนา ปัจจุบันวัดพระธาตุสุโทนมงคลี มีครูบาน้อยหรือพระอธิการมนตรีธรรมเมธี พระครูวิทิตพิพัฒนาภรณ์เป็นเจ้าอาวาส วัดพระธาตุสุโทนมงคลีสามัคคีธรรม ตั้งอยู่บนดอยม่อนโถนบ้านห้วยน้ำพริก ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยมีลักษณะโดดเด่น ในด้านสถาปัตยกรรมล้านนาประยุกต์ ภายในวัดมีการจำลองศิลปกรรมจากวัดสำคัญต่างๆ ในภาคเหนือและประเทศใกล้เคียงเช่นพม่าจีนและลาว ทำให้วัดนี้เป็นสถานที่ที่รวบรวมศิลปะที่งดงามและหลากหลายไว้ในที่เดียว วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรมมีสิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นและน่าสนใจมากมาย ซึ่งผสมผสานศิลปะล้านนาและศิลปะแบบอื่นๆจากประเทศใกล้เคียง เช่นพม่าจีนและลาวนี่คือสิ่งก่อสร้างสำคัญภายในวัด หนึ่ง พระธาตุเจดีย์หลัก เป็นเจดีย์ทรงล้านนาแบบโบราณสีขาว ทองโดดเด่นอยู่กลางวัด มีองค์พระธาตุหลายองค์รอบๆเจดีย์หลัก สอง พระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่ พระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด สาม พระอุโบสถและวิหารไม้สัก มีอุโบสถและวิหารที่สร้างด้วยไม้สักล้วนมีการแกะสลักลวดลายวิจิตร ภายในมีจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติและชาติก่อพื้นบ้าน สี่ พิพิธภัณฑ์ศิลปะล้านนา ภายในจัดแสดงของโบราณเครื่องใช้โบราณและอาวุธล้านนา มีภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัฒนธรรมล้านนา ห้า สิงห์เฝ้าประตูขนาดใหญ่ รูปปั้นสิงห์คู่ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางเข้าวัดเปรียบเสมือนผู้ปกปักรักษาวัด หก หอระฆังและบันไดนาค หอระฆังประดับด้วยลวดลายแบบล้านนา บันไดนาคทอดยาวขึ้นสู่พระธาตุ สิ่งก่อสร้างเหล่านี้สะท้อนถึงศิลปะล้านนาโบราณ ที่ผสมผสานกับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้วัดนี้มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์มาก วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรีสามัคคีธรรม มีกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรม ที่สำคัญหลายอย่างที่เปิดให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าร่วม โดยมีกิจกรรมที่โดดเด่นดังนี้ กิจกรรมทางศาสนาของทางวัด ทำบุญตักบาตร ทุกเช้าชาวบ้านและนักท่องเที่ยวสามารถร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ที่วัดได้ สวดมนต์และปฏิบัติธรรม มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีในช่วงปีใหม่ มีโครงการปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ที่สนใจฝึกสมาธิและศึกษาธรรมะ เวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนา วันมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชาจะมีการจัดพิธีเวียนเทียนรอบพระธาตุ ถวายสังฆทานและผ้าป่า เปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาทำบุญถวายสังฆทานและทอดผ้าป่า กิจกรรมเทศกาลประจำปี งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ จัดขึ้นช่วงสงกรานต์มีพิธีสรงน้ำพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคล ประเพณีลอยกระทง วัดจัดให้มีพิธีลอยกระทงรวมถึงการสวดมนต์และการแสดงทางวัฒนธรรม งานปีใหม่และทำบุญต้อนรับปีใหม่ มีการทำบุญตักบาตรหมู่และสวดมนต์ข้ามปี กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมและการศึกษา การเรียนรู้ศิลปะล้านนา มีการจัดอบรมเกี่ยวกับศิลปะล้านนาการแกะสลักไม้ และการวาดจิตรกรรมฝาผนัง โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เปิดโอกาสให้เยาวชนเข้ามาบรรพชาและศึกษาธรรมะในช่วงปิดเทอม ไม่เพียงเป็นศูนย์กลางศาสนา แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้และสืบสานวัฒนธรรมล้านนาอีกด้วย หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางวัดเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้ การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว ตั้งอยู่ติดถนนทางหลวงหมายหมายเลขหนึ่งร้อยหนึ่ง เด่นชัยลำปาง ห่างจากแยกเด่นชัยประมาณ ห้า กิโลเมตร จากกรุงเทพ ใช้ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ถนนสายเอเชีย ผ่านอยุธยานครสวรรค์ แยกเข้าทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด ผ่านพิษณุโลก อุตรดิตถ์ เชื่อมต่อทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยหนึ่ง เข้าสู่จังหวัดแพร่มุ่งหน้าสู่อำเภอเด่นชัย วัดตั้งอยู่ริมถนนใหญ่หาไม่ยาก จากเชียงใหม่ ใช้ทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด เชียงใหม่ ลำปาง เลี้ยวเข้าทางหลวงหมายเลขหนึ่ง พหลโยธิน ผ่านลำปาง เลี้ยวเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยหนึ่ง มุ่งหน้าเข้าสู่แพร่